สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนเรื่องการสร้างตารางและการตกแต่งตารางในโปรแกรม Word 2007 นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็มาทำการเปิดโปรแกรม Word 2007 กันก่อนนะคะ โดยไปที่ Start เลือกโปรแกรม เลือก Microsoft Office เลือก Microsoft Office Word 2007 ค่ะ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Word 2007 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเลื่อนเคอร์เซอร์นะคะ ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะสร้างตารางนะคะ เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการจะสร้างตารางแล้วนะคะ ก็ให้ไปคลิกเลือกเมนูทางแถบด้านบนนะคะ ที่ชื่อว่าแทรก เมื่อเราคลิกแถบเมนูที่ชื่อว่าแทรกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีไอคอนที่ชื่อตารางปรากฏขึ้นนะคะ ก็ให้เราคลิกเลือกไอคอนที่ชื่อว่าตารางเลยค่ะ เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ โปรแกรมนะคะก็จะแสดงตารางให้เราเลือกแถวกับคอลัมน์ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อเราได้จำนวนแถวและคอลัมน์ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็คลิกเมาส์ จะเห็นได้ว่านะคะตารางนะคะจะถูกสร้างอย่างอัตโนมัติตามจำนวนแถวและคอลัมน์นะคะที่เราได้กำหนดไว้นะคะจะเห็นว่าตารางนะคะที่ถูกสร้างขึ้นเป็นตารางแบบธรรมดานะคะ ยังไม่มีการตกแต่งอะไร ยังไม่มีสีสันอะไรนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการตกแต่งตารางกันค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ ก็ให้คลิกที่ตารางนะคะ เมื่อเราคลิกที่ตารางนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแถบเมนูด้านบนนะคะ จะปรากฏแถบเครื่องมือตารางขึ้นนะคะ แล้วก็คลิกเลือกออกแบบ เมื่อเราคลิกเลือกออกแบบแล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกลักษณะตารางนะคะ ในที่นี้นะคะก็จะมีลักษณะของตารางรูปแบบตารางนะคะที่หลากหลายนะคะ ก็ให้เราทำการเลือกรูปแบบลักษณะของตารางตามที่เราต้องการเลยค่ะ เมื่อเราได้ลักษณะและรูปแบบตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกเลือกเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเลือกแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตารางที่ธรรมดานะคะ จะดูมีสีสันสวยงามมากขึ้นนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นการสร้างตารางและการตกแต่งตารางแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ